ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
อ่าคุณน้าชื่ออะไรนะครับ
ตุ้มค่ะ
คุณน้าตุ้มนะครับ
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
เอ่อ ปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้าเนาะ
ค่ะ
อ่าจะขออนุญาตสอบถามอาการที่มาวันนี้ที่จะให้ผมดูแลนี้มีอะไรบ้างครับ ที่มาวันนี้
ปวด ปวดเอ่อเขาเรียกอะไร
สะโพกเนาะสะโพกนะ
อ่าสะโพกยาวมาถึง
ล้าวลงมาถึงเท้านะครับ
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็มีการชา
ชาปลายเท้า
ลงมาปลายเท้าปลายนิ้วแล้วนะ ทั้งสองข้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะเริ่มส่งสัญญาณไปที่แขนด้วยใช่ไหม เป็นบางครั้ง
อ๋อแขนแขนยังไม่มีแต่แล้วก็เป็นไอเนี่ย
ยังไม่มีเนาะ
เอ๊ะอะไรนะ ตอนเช้าเช้าอ่ะตื่นมาตรงเออตะคริวตะคริวที่น่อง
ตะคริวเหรอ ครับ แล้วก่อนก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาแล้วบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไปจัดกระดูกมาหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งจัดมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ อ่าที่มาบุญครอง
ที่มาบุญครองเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เคยมีการ ไปแก้อาการหรือรักษาแนวทางไหนอีกบ้างครับ
อ๋อยังยัง
ยังเนาะ
ค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันว่าคุณน้าท่านนี้มาครั้งแรกนะครับ ในการที่จะเข้ามาให้ผมช่วยแก้อาการให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อยู่เลยค่ะ
ใช่ไหม นี่ก็คือแบบจริงๆนะเรา
ของผมก็แบบ
จริง
เราไม่อวย
ทางด้าน
ๆจริง
กันนะ
พระเครื่องเพราะผมก็เปิดร้านพระเครื่องด้วย
เออเออไม่เลย เพราะเมื่อกี้ตอน
อ๋อ
หมอกำลังทำนี่มันยังเจ็บอยู่เลยอะ
เจ็บใช่ไหม ผมบอกแล้วพอลงจากเตียงนี้
แต่นี่มันหายไปแล้วเนี่ย
นะครับ แปลว่าเราก็มีบุญสัมพันธ์ได้ช่วยเหลือกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นยังไง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำการขอนัดครั้งที่สองมานะแต่วันนี้อาการปวดไม่มีแล้ว
ได้ได้ได้เลยค่ะ ไม่มีแล้วข้างเนี่ย
อ่ะลองเดินและและและลองทำท่าที่มันปวดดู ลองทำได้เลยครับ ท่าไหนที่เราออกกำลังกายแล้วก็เป็น นั่งยองนั่งลุกได้เลยเชิญเลย
อ๋อ นั่งยองไม่ได้
ลองดูสิ
นั่งยองไม่ได้พอลุกขึ้นไปแล้วเจ็บ
ไม่ได้อะนั่งห้องห้องส้วมนะในปั๊มอ่ะ
ครับ อ่ะขึ้นมาได้เลยครับ
นั่งยองๆไม่ไหวเลยอ่ะ
แนวตะเข็บไม่มี
ไม่มีแล้ว
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดู
แล้วตอนแรกนั่งแล้วติด
ติด และตอนนี้นั่งติดไหม
ไม่ติดลุกนั่งคือนั่งแล้วลุกขึ้นได้แล้วอะ
อ่า อ่าครับ โอเค เราถือว่าทำปาฏิหาริย์เดี๋ยวผม
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับ
หายจริงๆไม่ได้หายเล่นเลยนะเนี่ยตอนมานี่ยังเจ็บเลย
อ่า โอเคครับ
เหรอ
ครับเป็นบุญสัมพันธ์กัน
เนี่ยว่า ทำแล้วเสร็จ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ก็ถามยกอาจารย์
มากนะคะคุณหมอขอบคุณมากเลย
จะหิวข้าว
เดี๋ยวผมจะขอทำการวัดรอบเท้า
ไม่รู้นะผม
ได้ได้ได้
ครับ
เป็น